ไม่ต้องเล่นกันแล้วอีกคนเน็ตพังอีกคนสับข้าวเลย นี่คือเอฟอยู่เชียงใหม่เหรอเอ
ใช่แล้วเอฟอยู่เชียงใหม่
อ๋อแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำงาน27ว่างั้น
เห็นว่านะ
เงียบเลยเอฟ
สู่ท้องฟ้าไม่พ้น ไปนั่งกินอยู่บางกะดีบอก
<laughs> เหนื่อยใจ เอาไม่กดละเฮีย เฮียโตโต้ ผมอยู่บังเกอร์ครับ
โอ้ โอ้โห
อัน
อยู่ตรงนี้เลยกับ
เหมือนจะอยู่แถวสามไม้กับบ้านเล็กนะ ไปสามไม้ ไม่ มันเดินไปไหนวะ
เห็นแล้วเกอิชา
โดนพูดละ เรียบร้อย ตัวปั่นโดน
เปล่ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันยังไม่โดนไม่โดน
เออเหรอ
เออมันอยู่กู มันอยู่กู
โอเค
มัน
ปูอยู่ไหมครับปูปั่นเครื่องไหนครับ
โรงงาน
ผมปั่นบังเกอร์นะครับ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วโดน เอา
อือหือ
เน็ตกาก
เอาอีกอะ นี่มันชมรมคนพิการปะเนี่ย มันอยู่กับปูเปล่า
ไม่อยู่แล้ว
อยู่สิอยู่เอาเหรอ
เอา ปูก็พาก
มันอยู่บังเกอร์แล้วนะ
หน่อยครับเนี่ยมันมาบังเกอร์แล้วเนี่ย
ใครก็ได้มาฮิวหน่อยในโรงงาน
ปั่นก่อนปูปั่นก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปโรงงานแล้วกลับไปโรงงาน เฮ้ย
เอา
ปูแอบก่อนแอบก่อน
ยังไงปูอยู่ไหม
รู้ว่าแอบอยู่
ยังอยู่กับ
อยู่โรงงาน
อยู่แถวปูใช่ไหมจะได้ปั่น
ใช่ใช่อยู่แถวปูแถวปู
เออพลาดนิดนึง
โรงงาน มันไปแล้วนะไม่รู้ไหน
พี่ปั่นอยู่สามไม้ อยู่ประตูอยู่ประตูบ้านอยู่ประตูโรงงานอ่ะอยู่ประตูโรงงาน
แม่งวาร์ปได้ไงประเด็น โอ้โห
โอ้โห
เทอร์เลอร์ อีกคนก็เน็ตกาก อยู่โรงงานใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปฮิวให้ เครื่องปูจะเสร็จยัง
60
โอเคงั้นมาบังเกอร์แล้วกัน พี่ปั่นอยู่
ลงมาไหมลงมาไหมลงมา
ขอบคุณนะนี่คือประชดเหรอ
ประชดอะไรไม่รู้ เอ้ยมันมีเครื่องตรงกลางอ่ะ มันมีเครื่องตรงกลางสามไม้อ่ะ
โอ้ย
เก็บเครื่องสามไม้นั่นน่ะ
มันคานมาบังเกอร์นะมันคานมาบังเกอร์
แล้วกูเก็บอีกเครื่องนึงกูมีเครื่องเดียวเสร็จแล้ว
เครื่องผมอยู่ บังเกอร์ จะเสร็จเหมือนกัน
แต่ต้องให้ปูไปเอานะ เอาเหรอเนี่ยเครื่องกูเดินเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวกูช่วย
ปูปั่นเครื่องไหนเนี่ย
เครื่องสามไม้
โอ้โหทำไมปั่นหลายเครื่องจังวะ
เอาเลยเอาเลยเลยงั้นเอาเครื่องนั้นเลยเครื่องสามไม้เลย
โอเคโอเค รีบบล็อกเลยนะ ต้องบล็อกแล้วนะ กูขึ้นก่อนได้เลยวิ่งไปเสร็จ
เฮ้ยมันวาร์ป
อ้าววาร์ปผิดเครื่องแล้วครับ ปูพี่จุดแล้วนะ
จุดเลยก็ได้ เอามาบ้านเล็ก
โอ้โห
โอ้ย
เขาน่าจะอยู่บ้านเล็กกันไม่ใช่เหรอ
วับ ไปแล้ว
มันวาร์ปได้ไงมันไม่ได้วาร์ปมันวาร์ปไปหาปูตะกี้อะ
พี่ลิดออกมาพี่ลิด บ้านเล็ก
มันใช่พี่ที่ไหนหรอ
มันไล่นักโทษอ่ะใครมาช่วยก็ได้พี่ลิด
ปูรีบต้องไปช่วย เพราะมันอะไรนักโทษ ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวพี่ช่วยนักโทษอีกทีก็ได้ไม่ได้แล้วมั้งบินแล้วมั้ง
บินแล้วนักโทษบินแล้ว
ประตูจะเสร็จแล้วนั่นน่ะ เปิดประตูทันปะ
ไม่รู้พี่ลิบอะกูวิ่งมาประตูเก๋
อ๋อ
หลุมอยู่ไหนวะ
มีนาฬิกา
โอ้ใครเห็นหลุมบ้าง
ไม่เห็น
มันไปประตูนะนั่นน่ะ
เข้าไปก่อนเลย
หลุมอยู่บ้านเล็กเปล่าวะ
เฮ้ยมาอยู่กูอ่ะลิ
เอ้า
เฮ้ย
ตาม
ไม่ทัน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 
โอ
อะไรวะ
้
โอ้โหแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวรีบอย่าเพิ่งออกก็ได้ ตาแดงกันหมดแล้ว
อยู่บ้านเล็ก
หลุมอยู่บ้านเล็ก
ตาแดงกันหมดแล้ว
กูไม่มีไทยนะเอ๋
ไม่เป็นไรก็แป๊บเดียวกูมีขุดดิน
แต่พี่หลีบอาจจะตาย
ไม่ก็ไม่หลีบไม่ตายไงเพราะตาแดงมันหมดแล้ว เนี่ยตาแดงหมดแล้ว ระวังนะระวัง
พี่บล็อกพี่
รีบมาบล็อกดิเฮ้ยโอ้โห
เอ๋
เอ้า
บล็อกพี่เอ๋ หน้าตั้งเลยพี่หลิบ
เอ้ามึงไม่มีไอ้ขุดขุดขุดเหรอ
ก็มันตีกูแล้วไง
คุณนึกว่ามึงจะขุด
เนี่ยพี่หลิบไปพูดอะไร
ขุดขุดขุดกูก็หนีก่อนนี่ครับเพราะกูจะตาย
มึงจะมึงก็